สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณอยู่กับรายการคบกันได้ไงวู้ฮู้ แล้วสำหรับวันนี้นะครับคู่รักที่จะมาในรายการของเรานะครับ นั่นก็คือ คุณอิซาเบลและคุณแฮกกี้ครับเอาเสียงให้พวกเขาหน่อยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไหนคุณช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าคุณเจอกันได้ยังไง ก็คือตอนนั้นนะ ค่ะฉันอยู่ที่สวนและฉันกำลังปารองเท้าแตะใส่เจ้าหมา แต่เจ้าหมามันกลับหลุดทันค่ะ ฉันและฉันก็ไม่รู้ว่ารองเท้าแตะของฉันหายไป ไหนแล้วล่ะจากนั้นมันก็ไปอยู่ที่กับชายคน ซึ่งชายคนนั้นก็คือแฮกกี้ค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ปากลับมาให้ฉันค่ะ โดยที่ไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นของใครและหลังจากนั้นเขาก็โดนที่น้ำผากฉันเต็มๆเลยค่ะ <sighs> เบื่อ โดยที่ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ ฉันก็เลยตีเตะกลับไปให้เขาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเขาก็ปากลับมาให้ฉันเหมือน เดิมค่ะโดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันมาจากไหนหรือว่ามันบินมาเอง เขาเตะสูงมากจนมันขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยค่ะ และฉันต้อง หลบการโจมตีให้ทันแต่ฉันก็หลบไม่ทันค่ะ ก็ฉันก็เลยปาเฟิร์นกลับไปอีกรอบหนึ่งดีที่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะและหลังจากนั้นฉันก็เตะมันกลับไป แล้วก็กระโดนที่หน้าผากของแฮกกี้เต็มๆเลยค่ะแฮกกี้ก็เลยเตะกลับมาอีกรอบ หนึ่ง แล้วก็โดนไปอีกรอบหนึ่ง เขาก็เลยเตะกลับมาให้ฉันอีกรอบค่ะ แต่คราวนี้รู้เหมือนมันจะหนักขึ้นนะคะ โดนหน้าผากฉันจนเลือดออกเลยค่ะ ฉันโกรธจัดเลยค่ะ ก็เลยทุบเพื่อนไปทีนึงแล้วก่อนที่จะปาขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนกับที่เขาทำ แต่ก่อนที่เขานะคะจะปากลับมาเราก็ได้เจอหน้ากันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตกหลุมรักกันค่ะ แล้วเราก็ได้ คบ กันค่ะ แล้วเขาเอาดอกไม้มาให้ฉัน ด้วยน่ารักมาก และนั่นนะคะคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เจอกันค่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ